งั้นข้าต้องทำยังไงถึงจะทำให้ท่านเชื่อว่าข้าไม่คิดจะทำร้ายท่านจางหยูมองไปที่กูเฉินและพูดออกมาด้วยสีหน้าจริงใจไม่ว่าท่านจะพูดยังไงตราบใดที่ข้าทำได้ข้าไม่มีทางยอมแพ้แน่รางวัลอย่างทักษะสร้างร่างเทียมนั้นจางหยูต้องการมันอย่างมากเขาไม่อยากจะยอมแพ้จริงๆกูเฉินส่ายหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉยเมยไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่อาจจะตกลงได้ ท่าทีของเขามั่นคงคำพูดของจางหยูไม่อาจจะเปลี่ยนใจเขาได้ จางหยูปวดหัวขึ้นมาชายคนนี้ใจแข็งเขาแสดงความจริงใจของตัวเองออกมาแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ยังใจแข็งไม่มีวี่แววว่าจะใจอ่อนเลย ท่านจะกลัวอะไรท่านเป็นถึงราชาสัตว์อสูรท่านไม่กล้าหรือเมื่อวิธีพูดปกติไม่ได้ผลงั้นจางหยูก็จะใช้วิธีการอื่นเขายั่วยุกูเฉินข้าไม่ใช่สัตว์อสูรแต่ท่านก็ยังกลัวว่าข้าจะกินท่านอีกหรือท่านที่เป็นถึงราชาสัตว์อสูรแต่กลับทำให้เกียรติของสัตว์อสูรหมดไปมีแค่สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าตอนที่พูดนั้นเขากังวลแค่ไหน หากกูเฉินโกรธเพราะเรื่องนี้จางหยูคงตกที่นั่งลำบาก สีหน้าของกูเฉินหม่นลงเขาเหมือนโดนจี้ใจดำเขาได้พูดขึ้นเจ้าอยากจะบอกอะไร ข้าพูดอะไรผิดไปหรือจางหยูพูดต่อสำนักคังเฉียงนั้นมีสัตว์อสูรขอบเขตตันซวนอยู่เป็นจำนวนมากทั้งมังกรแดงอินทรีปีกฟ้าและสัตว์อสูรตนอื่นๆนอกจากนี้ยังมีไปหลิงจิ้งจอกพันหน้าซึ่งตอนนี้ได้ขึ้นไปอยู่ขอบเขตหลิงซวนแล้วสัตว์อสูรขอบเขตตันซวนและหลิงซวนก็ยังกล้าที่จะอยู่ในสำนักคังเฉียงแต่ท่านที่เป็นถึงราชาสัตว์อสูรกลับไม่มีความกล้าเท่ากับพวกนั้น นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์ถูกมนุษย์ควบคุมกูเฉินฮึดฮัดออกมาไม่งั้นแล้วแม้ว่าจะกล้ากว่านี้สักร้อยเท่า พวกนั้นก็คงไม่ทำแบบนี้หรอก โดนมนุษย์ควบคุม ตอนที่ได้ยินคำพูดของกูเฉินจางหยูก็กลับไปคิดถึงข้อมูลของกูเฉินทันที อยู่ๆเขาก็ตระหนักได้ถึงบางอย่างและยิ้มออกมาเจ้ากลัวข้าเพราะเจ้าเคยเป็นทาสของเสินเซียวใช่หรือไม่ หุบปากอย่าพูดถึงชื่อนั้นนะกูเฉินโกรธขึ้นมาอีกครั้งใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์หม่นลงเพราะความโกรธชื่อของเสินเซียวคือสิ่งต้องห้ามสำหรับเขาหากไม่ใช่เพราะจางหยูแข็งแกร่งเขาคงลงมือไปแล้ว ราชาสัตว์อสูรครั้งหนึ่งกลับเคยเป็นทาสของมนุษย์มันช่างน่าอายจริงๆสำหรับกูเฉินแล้วนี่คือตราบาปไปตลอดชีวิต ทันใดนั้นกูเฉินกลับระเบิดพลังออกมาปราณสัตว์อสูรสีดำครอบคลุมไปทั่วท้องฟ้าเมืองทะเลทรายตกลงสู่ความมืดมิดด้วยปราณสัตว์อสูรนี้ทำให้ผู้คนต่างพากันหน้าซีดเผือดหัวใจของพวกเขาหล่นวูบราวกับว่าจุดจบของโลกกำลังมาถึง ไม่ต้องตื่นเต้นไปจางอยู่ตะลึงกับการระเบิดพลังของกูเฉินเขาสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อรวบรวมสติแม้ว่าเสินเซียวจะทำให้ท่านเป็นทาสแต่นั่นก็แค่ในอดีตไม่ใช่หรือ ตอนนี้ท่านได้อิสระกลับมาแล้วและได้กลายเป็นราชาสัตว์อสูรรวมไปถึงอยู่จุดสูงสุดของทวีปทำไมท่านต้องสนใจเรื่องพวกนี้อีก ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นกูเฉินก็โกรธยิ่งกว่าเดิม เขาตัวสั่นด้วยความโกรธและตะโกนออกมาข้าบอกว่าไม่ให้เจ้าพูดเจ้าไม่เข้าใจหรือไง เจ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยเจ้าไม่รู้เลยว่าเจ้าบัดซบนั่นทำกับข้ายังไงสีหน้าของกูเฉินบิดเบี้ยวไปข้ามีสายเลือดสูงส่งมีพรสวรรค์ที่ไร้ใครเทียบอนาคตข้าจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและเป็นราชาสัตว์อสูรที่โด่งดังที่สุดในโลกแต่เจ้าบัดซบนั่นกลับบังคับให้ข้าทำสัญญาสัตว์เลี้ยงกับมัน ตอนที่ข้ายังไม่ถึงขอบเขตตันซวน ราชาสัตว์อสูรที่ยังไม่เติบโตกลับกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้กูเฉินโกรธ สัญญาสัตว์เลี้ยงข้าราชาสัตว์อสูรกับถูกบังคับให้ทำสัญญานั่นกูเฉินกัดฟันแน่นพร้อมกับความทรงจำที่น่าเจ็บปวดที่โผล่มาในหัวสิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดคือมันรู้ว่าข้ามีสายเลือดสักแต่มันไม่เคยช่วยข้าพัฒนาระดับการบ่มเพาะเลยมันกลับให้ข้าแต่งตัวเล่นเป็นหมาและทำให้มันมีความสุข สายเลือดหมาป่าละโมบสายเลือดกลืนสวรรค์พรสวรรค์ต่างๆด้วยความสามารถทั้งหมดที่ข้ามีแต่ข้ากลับได้เป็นแค่หมา หมาห้าห้าห้า